ปู่เจ็บมากไหม ปู่อย่าเป็นอะไรนะ มันไม่อยากให้ปู่เป็นอะไรอะ
นี่มัน แกร้องไห้ทำไมฮะ
มันเป็นห่วงปู่
ไม่ต้องห่วงปู่ แล้วก็หยุดร้องไห้เดี๋ยวนี้เลย ฉันเลี้ยงมาให้แกเข้มแข็ง ไม่ใช่อ่อนปวกเปียก เห็นอะไรหน่อยก็น้ำหูน้ำตาไหล เล่
แต่ปู่
ฉันผิดหวังจริงๆเลย ที่เห็นแกอ่อนแอแบบนี้ ถ้าเกิดปู่ตายไปเนี่ยจะอยู่ยังไงฮะไม่ต้องตายตามปู่ไปด้วยเหรอ ไป ไปพ้น ไม่อยากเห็นน้ำตาแก บอกให้ไป
พี่หมานพี่หมาน
ใครตามไปปอบมันข้าเอาเรื่องนะ
ครับ
ขอโทษนะครับ ยังไงเธอก็เป็นเด็กผู้หญิง แล้วอีกอย่างหนึ่ง ก็ยังเด็กมากเหมือนกัน พอเห็นปู่เลือดออกแบบนี้ เขาก็คงจะเสียขวัญ ปู่ไม่น่าไปว่าเขาแบบนั้นเลยนะครับ
แล้วมงกลการอะไรของแกฮะมันกงการอะไรของแก แล้วแกมายุ่มย่ามในไร่ข้าทำไม ใครพามันมา
ผมมาเองครับ ผมมาเอารถลุงเจี๊ยบ
ไปเลย ที่นี่ไม่ต้อนรับคนแปลกหน้า โดยเฉพาะหน้าอย่างเอ็ง
ถ้าอย่างนั้นผมลาละ
เป็นไงครับนาย เหมือนกับที่ผมบอกนายเลยใช่ไหม ไอ้นั่น หน้าตาเหมือนกับไอ้คิมเหมือนกับคนคนเดียวกัน
ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย คนเรามันจะหน้าเหมือนกันขนาดนั้นได้ไงวะ
นายครับ แล้วมันดันโผล่ไปอยู่กับไอ้พวกไล่สมันดงซะด้วยสิครับนาย เกิดเป็นไอ้คิมขึ้นมาจริงๆ พวกเราจะทำยังไง
พูดอะไรของแกอิน ไอ้คิมมันตายแล้ว ฉันเป็นคนยิงแสกหน้ามันกับมือ มองดูมันตายต่อหน้าต่อตาแกเองก็อยู่ มันไม่ใช่คนเดียวกับไอ้คิมแน่นอนครับ
แล้วมันเป็นใคร ทำไมหน้าเหมือนไอ้คิมขนาดนั้น แล้วมันมาที่ดงเย็นทำไมวะ